ดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันแบบ Find the Marker กันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่บอกบอกว่าพี่ ทำไมช่วงนี้ทำคลิปนานนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ใกล้จะได้เปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ไป เรียนตามปกติ นะคะ ก็ตามนั้นแหละ ตอนนี้คือพี่ก็กำลังขึ้นมาอยู่ อยู่ตรงยอดเขาแอสตาบิดอร์กันนะคะ วันนี้นะคะพี่จะสอนทุกคนเก็บปากกา marker กันนะคะ มาตัวแรกที่พี่จะสอนเก็บก็คือ Aurora marker นะคะ Aurora เนี่ย ให้เราขึ้นมาต้นไม้ตรงนี้นะคะ ที่มันเหี่ยวกว่าเพื่อนนะจากนั้นทุกคนจะเห็นบันไดใช่ไหมนี่ปีนขึ้นมา จากนั้นปิดนะคะ ปิดวิ่ง ปิดวิ่ง แล้วก็กระโดดแบบนี้ ให้ทุกคนนำตามมาเลยนะคะ มันจะพาเราไปตรงนี้ เอ้ยนี่นี่นี่ว้าตก ช่างมาเถอะเพราะตัวนั้นพี่เก็บได้แล้ว มามามา ใครที่อยากเก็บเจ้าตัวนี้นี่ให้ทุกคนทำตามพี่เลยนะ นี่กดกดเข้าไปเรื่อยๆ มันจะมีเสียงหน่อยนะ ได้แล้วค่ะ แล้วมันก็จะระเบิดแบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะพาเราไปตรงนี้ นี่เห็นไหมมันมีท่อนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเราเข้าตรงรูตรงนั้นได้นะคะ มันก็จะมี marker ขึ้นมานะคะ พี่รู้ได้ยังไงพี่เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วทุกตัว marker อ๋อ ใครสงใครที่สงสัยว่าพี่เก็บ marker ระดับพระเจ้าได้ยัง เก็บได้แล้วค่ะ ใครที่ คิดว่าพี่โมนี่ไม่ได้โมนะ นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้พี่ก็เก็บได้แล้ว เห็นไหม เก็บได้จริงๆ ถ้ามันเก็บได้มันจะเป็นสีเขียว มา ให้ทุกคนขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนขึ้นมา ฮึบ เอาเอ้ยตกอีไหลวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ เอ้ย ทุกคนเห็นไหม ถ้าทุกคนขึ้นไปอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีวงใหญ่ๆ เห็นไหม นี่นี่นี่ ให้ทุกคนลงไปแล้วก็สไลด์เข้าไปในรูนะคะ ถ้าทุกคนไม่สไลด์เข้าไปในรูก็ตามนั้นนั่นแหละ พี่ทำให้ดูแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ พี่จะสอนวิธีเก็บไอ้ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมที่มันเป็น obby อ่ะ นี่นี่ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ เห็นไหมตรงนั้นอ่ะ มันจะจางๆหน่อยนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มันจะจางๆนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ มา เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันนะคะ ใครที่ดูเมื่อกี้กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ขอโทษทีด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ตัวที่เราจะเก็บคือตรงนี้นะคะ ทุกคนปิดนะคะ ปิดวิ่ง จากนั้นกระโดดขึ้นมา บันไดตรงนี้ ทุกคนกระโดดไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นที่หลอกนะคะ ทุกคนอย่าเข้าไปนะคะ ให้ทุกคนกระโดดมาทางนี้อ้าเห็นไหม ถ้ากระโดดไม่ดีก็จะตามนั้นแหละ ถ้ากระโดดไม่ค่อยดี ถ้ากระโดดไม่ดีก็จะสภาพนั้นแหละค่ะ นะ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวจะทำให้ดู เพราะตัวนี้พี่เก็บได้แล้ว แล้วก็กระโดดมาแบบ เอาติดอะไรอ่ะ อ๋อลืมไปค่ะ ตรงนั้นต้องเปิด shift lock นะคะ ส่วนใครที่ยังเก็บตัวนั้นไม่ได้เดี๋ยวพี่ก็จะสอนอีกทีนะคะ พี่ขอสอนเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวนี้ทุกคนน่าจะเก็บไม่ค่อยได้กัน พี่คิดว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไปสอนตัวนั้นแม่งเลย ใครที่เล่นในเอ่อคอมนะคะ พี่เล่นไม่เป็นนะคะ ให้ทุกคนเล่นตามพี่นะคะ อันนี้พี่เล่นในมือถือนะ ให้ทุกคนเข้ามาในนี้ จากนั้นกดตรงนี้ จากนั้นปรับเป็นแตะเคลื่อนที่นะคะ ให้ทุกคนปรับเป็น click to move นะคะ หรือเรียกง่ายๆ ให้ทุกคนแตะไป อ่ะ ให้ทุกคนแตะไอ้ตรงใสๆนะคะ มันจะมีทางให้ไปอยู่ ทุกคนแตะตรงทางใสๆ มันจะมีทางให้ไปอยู่ ทุกคนแตะไอ้ตรงใสๆนะคะ แตะรัวๆเลยเห็นไหมนี่ นี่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  เห็นไหม ถ้ามันเป็นลูกศรขึ้นมาแสดงว่าเราไปได้นะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมพี่ยืนอยู่บนอากาศนะนี่นี่นี่เห็นไหมยืนอยู่บนอากาศนะเนี่ย มาต่อไปเดี๋ยวพี่ก็จะไปกันเรื่อยๆนะคะ ไปไป กดจึ๊บ กดจึ๊บ กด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  นี่ให้ทุกคนกดไปเรื่อยๆนะคะ กดเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ กดตามมา ตามมาเลยเพื่อน ตามมา จากนั้นให้ทุกคน อ้าว ตาเลิดว่ะ เอาตาเลิด ตาเลิดว่ะ ตาเลิด ตาเลิด เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ ตาเลิดค่ะ เมื่อกี้ตาเลิด โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอปรับเป็นอันนี้ก่อน ขอปรับเป็นเอออัตโนมัติก่อน ไม่งั้นไม่ได้ ขี้เกียจ ต้องรีบไปนะ ต้องรีบไป เพื่อนรอด้วยดี ไอ้เพื่อนไม่เชื่อนชั่ว ซึ่งทุกคนงงไหมคะว่าพี่เก็บเจ้าเก้าสิบดีกรีได้หรือยัง พี่เก็บได้แล้ว พี่เก็บได้แล้ว มาดูนะ นี่ คลิก คลิกไปด้านหน้าแบบนี้ ไปด้านหน้าแบบนี้ นี่นี่นี่ มันจะอยู่แถวๆนี้ ทุกคนคลิก คลิกไปเรื่อยๆ เห็นไหม นี่นี่ถ้าคลิกได้มันก็จะประมาณนี้ นี่นี่นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆ ก็ตรงไป เห็นไหม ก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย อุ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เรามันจะหล่นนะคะ ทุกคนปรับเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปีนขึ้นไป ฮึบฮึบฮึบชึบชึบ ปีนค่อยๆนะคะ ระวังตก ถ้าปีนแรงเกินไปเดี๋ยวจะตกนะคะ ต่อไปให้ทุกคนปรับเป็น click to move เหมือนเดิม จากนั้นกดไปที่ตัวเจ้า marker นี่ มันก็จะพาเราเดิน และจากนั้นก็จะเก็บได้แล้ว ง่ายมาก เห็นไหม ง่ายมาก มันง่ายค่ะ แต่เขาบอกว่าระดับยากที่สุด ง่ายชิบหายดู เห็นไหมพี่เก็บได้แล้ว โอ้โห ง่ายสุดๆ ใครบอกว่ายากนี่คือไปปรับปรุงมาใหม่เลยนะ ตอนนี้นะคะ มันมีตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนมาดูตรงภาพตรงนี้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภาพธรรมดานะคะ นี่ไง ได้แล้ว Chapter ทู นี่น้องๆดู ทุกคนสงสัยไหมคะว่าพี่เก็บเจ้าตัวนี้ได้ไหม น้องๆบอกว่าพี่ลองไปอาณาจักร Kingdom ดูในคอมเมนต์ สอนเก็บที่ในอาณาจักร Kingdom หน่อย ที่ในอาณาจักร Kingdom หรอ อันนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวพี่จะสอนนะคะ โอ้แต่ยังไม่ใช่ อี พี นี้นะคะ เพราะว่า ลงคลิปนานไม่ได้ ลงคลิปนานไม่ได้ ก็ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวลงพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวลงวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้จะได้มีเวลาเยอะๆหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ